สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเมนูแกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกนะครับ ก็จะเป็นปลาหมึกแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมต่างๆกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็มีหน่อไม้นะครับ อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะครับ เพราะว่าผมเอาไปต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีพริกนะครับ แล้วก็กระเทียม บวบจิ๋วนะครับ หรือว่าบวบมะนอยนะครับ ก็มีปลาหมึกนะครับ แล้วก็น้ำใบย่านาง ปลาร้านะครับ แล้วก็มีเห็ดฟาง ตะไคร้ ชะอม แล้วก็ใบแมงลักนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มวิธีทำกันเลยนะครับใส่เกลือไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริก ตะไคร้ กระเทียม โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ โขลกพริกเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใบยะนางนะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับรอน้ำเดือดก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ใส่พริกเลยนะครับ ใส่พริกแกง พอหน่อไม้เริ่มหวานนะครับ แล้วก็เตรียมใส่บวบจิ๋วกับเห็ดฟางนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับทางภาคเหนือเรียกมะนอยจิ๋วว่า มะนอยนะครับ มะนอยตับนะครับ ก็ตามด้วยปลาหมึกนะครับ เน้นปลาหมึกเยอะๆนะครับ เพราะว่าอร่อย ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ เพิ่มความแซ่บ ตามด้วยผงนัวนิดหน่อยนะครับ เอาละครับ ลองชิมรสชาติดูหน่อยนะครับ อืม โอเคครับ อร่อยแซ่บ
มีแต่หน่อไม้บ่มีน้ำพริกไง เราย้อนอยู่ประมาณนี้
ใส่ข้าวคั่วไปสักช้อนหนึ่งนะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ
ส่วนผักเอง
แต่ถ้าใส่แล้วเนี่ย มันจะหอมนะครับ หอมกลิ่นข้าวคั่วขึ้นมาเลยนะครับ เพิ่มความอร่อยนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย เห็นไหมครับ น่าทานมากๆนะครับ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึก โอเค แกงหน่อไม้ใส่ปลาหมึกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมตักเสิร์ฟได้เลย ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ